อะไรคือข้อแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จ และคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จครับ สิ่งหนึ่งที่โอป้าอยากจะแบ่งปันพี่ๆในเช้าวันนี้นะครับก็คือในเรื่องของวินัยและก็กฎต่างๆ ที่ใช้กับตัวเอง คุณรู้ไหมครับว่าคนสำเร็จเนี่ยเขามีความรับผิดชอบ กับการทำวินัยต่างๆ ที่พวกเขาเนี่ยได้ออกแบบและดีไซน์ขึ้นมา และพวกเขาใช้กฎกับตัวเอง เช่น กฎของเขาก็คือทำทันทีเป็นต้น หรืออาจจะเป็นกฎต่างๆ ที่ใช้กับชีวิตประจำวัน ที่มันเอื้อต่อความสำเร็จของพวกเขาครับ คุณรู้ไหมครับว่าคนส่วนใหญ่ทำไมถึงไม่อยากจะประสบความสำเร็จ พวกเขาไม่ได้กลัวความล้มเหลวนะครับ พวกเขาเนี่ยกลัวความสำเร็จครับ เพราะว่าถ้าสำเร็จจะเกิดอะไรขึ้นครับ คุณต้องเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆเลย คุณต้องมีเวลาน้อยลงให้กับครอบครัว คุณต้องแบบเปลี่ยนตัวเองอะจากที่แบบเคยสบาย ก็ต้องมารับผิดชอบมากขึ้น ก็ต้องทำหนักมากขึ้น คือต้องเป็น star เอาง่ายๆ ทุกคนปากก็บอกว่าอยากเป็น star แต่จริงๆอะคุณกลัวความสำเร็จครับ ความสำเร็จนี้มีเรื่องที่ต้องจ่ายไปด้วยเวลา จ่ายไปด้วยทุน จ่ายไปด้วยการลงมือทำมากมาย รวมถึงรับมือกับความกดดันมากมายครับ ลองถามตัวเองดูซิว่าวันนี้เรากลัวความสำเร็จหรือว่าเรากลัวความล้มเหลวกันแน่ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือ ถ้าวันนี้คุณยืนหยัดที่อยากจะประสบความสำเร็จจริง ๆ ลองตั้งวินัยและกฎกับตัวเองดูว่า มีกฎอะไรบ้างที่ฉันจะไม่ยอมยืดหยุ่นเลย ฉันจะทำให้ได้ เช่น ฉันจะเป็นคนที่ทำอะไรให้จบ ฉันจะเป็นคนที่โฟกัส ฉันจะเป็นคนที่มีสมาธิจดจ่ออะไรก็ได้ครับ อย่างน้อย สาม ข้อลองตั้งกฎของคุณมาใต้คอมเมนต์นะครับโอปป้าอิสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ